ไกด์เพลง FC เหล่าคนช้ำ งึดใจนางมาเป็นลายต่างฮักสองเฮา มันเกิดหยังขึ้นนอกับเจ้า ว่าฮักเฮาต้องจบกัน เขาคนนั้นเจ้าถืกเขายันก่อนซั่นบ่ เป็นหยังคือจั่งบ่พอ สิบืนต่อไปฮอดไส เหล้าขวดใหญ่สิหายลงไปให้มันลืม อดีตที่เคยหวานชื่น ต้องลืมมันให้ได้ มื้อต่อไปสิบ่อาศัยและน้ำเหล้า สิจวดจั่งใดก็คือเก่า ให้ลืมเจ้าคงยากหลาย น้ำใสใสก็เข้าใจได้ซุอย่าง ถึงสิเป็นลายต่างก็บ่คือนางในมื้อนี้ เมาส่ำใดมันก็บ่เคยถิ่มหนี มีแต่ความภักดี บ่มีสิจางหาย บัดนี้ เจ้ามีไผพะนางน้อง เฮ็ดฮักเฮาสองแตกสลาย เป็นหยังคือจั่งใจร้าย บ่รู้ตนอ้ายแน่บ่ ดนตรีสโลว์ซ้ำ เหล้าขวดใหญ่สิหายลงไปให้มันลืม อดีตที่เคยหวานชื่น ต้องลืมมันให้ได้ มื้อต่อไปสิบ่อาศัยและน้ำเหล้า สิจวดจั่งใดก็คือเก่า ให้ลืมเจ้าคงยากหลาย น้ำใสใสก็เข้าใจได้ซุอย่าง ถึงสิเป็นลายต่างก็บ่คือนางในมื้อนี้ เมาส่ำใดมันก็บ่เคยถิ่มหนี มีแต่ความภักดี บ่มีสิจางหาย น้ำใสใสก็เข้าใจได้ซุอย่าง ถึงสิเป็นลายต่างก็บ่คือนางในมื้อนี้ เมาส่ำใดมันก็บ่เคยถิ่มหนี มีแต่ความภักดี บ่มีสิจางหาย เมาส่ำใดมันก็บ่เคยถิ่มหนี มีแต่ความภักดี มันคือ FC เหล่าคนช้ำ